โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเล่าแถวบ้านกันเนาะ อ่า โดยที่ผมก็จะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ พอดีเป็นร้อนในอยู่ตรงเนี้ย เจ็บมาก แล้วก็เป็นคนที่ติดนิสัยพูดเร็ว พูดเร็วมากๆ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วย <laughs> แต่ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องที่สุดแล้วกันนะ โดยเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโค้งโค้งหนึ่งที่มันอยู่ในจังหวัดภูเก็ต มันชื่อว่าโค้งปราบเซียนร้อยศพ อ่า แค่ชื่อก็เท่ละ โค้งปราบเซียนร้อยศพ อ่า โดยที่โค้งเนี่ยจะตั้งอยู่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลางเนาะ ของจังหวัดภูเก็ต โดยที่โค้งเนี่ยมีแบบ เสียงเรื่องเล่าลือชาอะไรกันมามากว่าจะเป็นโค้งที่แบบอันตรายมาก เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ตามชื่อของมันเลยโค้งร้อยศพนะ ก็คือแบบคนจะแบบเกิดอุบัติเหตุบ่อยแบบหลุดโค้งบ้าง ล้มบ้าง ชนบ้าง ลื่นบ้าง ไม่รู้ทำไม แล้วก็ถึงแม้แบบคนที่แบบประสบอุบัติเหตุเหล่านั้นน่ะจะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ได้ดื่มสุรา ไม่ได้เมา ไม่ได้อะไรเลย สติครบทุกอย่าง เป็นคนที่ขับรถเก่งด้วยอะไรด้วย ก็ ก็หลุดโค้งตรงนั้นได้ ก็ ก็มันก็แบบพอมี คนเสียชีวิตคนตายอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นตรงนั้นตรงนั้น มันก็จะมีเรื่องเล่าตามมาก็เป็นกับพวกวิญญาณพวกผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า ตามภาษาคนไทย <laughs> นะ มันก็จะแบบมีเรื่องเล่าว่า วิญญาณตรงนั้นมันเยอะบ้าง ก็หาคนตัวตายตัวแทนไปบ้างอะไรอย่างนี้ โดยที่ดังๆอยู่จะมีดังๆอยู่เรื่องนึงด้วยก็คือ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่แหละ ปีนี้ปีหกหก ได้มีแบบ ลูกเศรษฐีชาวมาเลเซียคนหนึ่งขับรถบิ๊กไบค์มาจากป่าตองเลย ป่าตองก็เป็นสถานที่เที่ยวในภูเก็ตนะ ป่าตอง ซึ่งโค้งนั้นกับป่าตองน่ะมันไกลกันมากนะ เออ มันก็ไกลอยู่ ไกลอยู่สักพักนึงแหละ เอ้ย ไกลอยู่สักระยะนึงแหละ ก็ขับมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วอยู่ดีๆก็มาหลุดโค้งเสียชีวิตตรงนี้ เออ <laughs> คนเขาก็เลยยิ่งกลัวกันใหญ่เลยโค้งนี้ โดยโค้งนั้นน่ะผมก็ไม่ค่อยได้ไปหรอก เพราะส่วนตัวที่นู่นผมก็เป็นคนที่ขับบิ๊กไบค์เหมือนกัน ผมก็เสียวเหมือนกันอะไรพวกนี้ที่มันแบบทางที่มันอันตรายนะ โดยพ่อแม่ผมก็ ก็เตือนตลอดว่าอย่าไปตรงนั้นอะไรอย่างนั้น มันเป็นอันตราย ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าจะใช้เส้นนั้นก็ใช้ทางเลี่ยงดีกว่า หรืออะไรอย่างนี้ ที่จะไม่ใช่แบบไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นอ่ะ อืม โดยการวิเคราะห์ของผมเนี่ย ไอ้เรื่องเล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นการ เรื่องเล่าแบบเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์เนาะ เพราะว่าแบบพอมีเรื่องเล่าแบบ เรื่องเล่าที่มันเกี่ยวกับอุบัติเหตุวิญญาณหรืออะไรแถวเนี้ย อะไรแบบทำนองเนี้ย มันเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการแบบเตือนว่าให้ระวังจุดๆนั้นไว้บ่อยๆนะ เวลาแบบจะผ่านทางนั้น หรือจะใช้เส้นทางนั้นก็ควรระมัดระวังตัวเอง เป็นการเตือนตัวเองเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เขาก็เล่าๆสืบต่อกันมา อ่า ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยได้ไปทางนั้น จะใช้ทางเลี่ยงตลอด นะครับผม ก็เรื่องเล่าที่จะเล่าวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โค้งปราบเซียนร้อยศพภูเก็ต ใครไปภูเก็ตก็ลองไปเลี้ยวดูนะ เผื่อได้เจออะไรหรอยๆ ขอบคุณครับ